ถามเลยกัปตัน
กระเป๋าตังค์พี่ไว ยี่ห้ออะไร
ว้าวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เจ๊เสื้อเทาอ่ะแกยกมือแล้วหันไปถามเพื่อนยี่ห้ออะไรวะแกยกมือทำไมเนี่ย พอนะ1 2 3ไป กัปตันเลือก
ผมไม่เห็นอีกแล้ว
อ้าวนั่นไงงามไส้แล้ว พร้อมนะฮะเอามือลงครับพร้อมแล้วยืนขึ้นครับ ยี่ห้ออะไรครับ Paul Smith ครับเป้าง่ายขนาดนั้นเลยขึ้นมา
ได้ยินไง
ครับผมหนูจะปีนขึ้นก็ได้ครับ นี่มัน secret ไงวะเนี่ย secret ยังไงวะ ใส่เลยค่ะ หมดละ
เป็นข้างหน้านะ จะได้ไหม
อ่ะด่วนเลย โอ้มีปากกาไหมจะหันหลังหรือหันหน้า หันหลังเถอะลูกหันหลังเถอะ เอะอาหันหน้าตลอดเลยโอ้โห และเดี๋ยวสักครู่นะฮะไว้กัปตันนะฮะจะไปอยู่ที่บูธของเรานะครับเพื่อไปถ่ายภาพนะครับโปรโมทนะครับสักครู่ลูกยังไม่ใช่ตอนนี้นี่ไวจริงๆเลยนะฮะ ตอนนี้อย่าลืมครับสำหรับโปรโมชั่นของทางโอชิเกียวซ่าเรา frozen ซื้อครบ300 บาทรับถุงผ้าไปเลยฟรีๆนะครับผมรวมไปถึงวันนี้ลดราคา 50% ด้วยนะฮะสำหรับ อาหารของเราในวันนี้นะฮะที่นำมาขายกันนะเป็นโต๊ะเซ็ตนะครับรวมถึงซูชิด้วยนะครับ โอชิเกียวซ่านะครับเกียวซ่าระดับ restaurant ต้องซองโอชิเกียวซ่าคุณภาพชั้นดีครับสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะฮะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนั่นเองครับถ่ายรูปเสร็จยัง หลังจากนี้อย่าลืมไปนะฮะที่บูธเกียวซ่านะครับไปซื้อกันได้นะฮะทิ้งท้ายครับ กัปตันกับไว้ครับ ฝากผลงานทิ้งท้ายฝากให้เขาติดตามหน่อยครับวันนี้ที่เรามาเจอ